ฮะ ได้เลย พร้อมไหมคะลูก พร้อม เทคเดียวผ่านนะคะ <laughs> หันขวาแตะเท้าซ้าย สายเช็ดเท้า สองนางเหลือง ย่างเยื้องออก ห่มผ้าหันขวา ค่อยๆหมุนลูกหน้าตักชาย ผันผายเข้านะคะขยัน มาเบิกลงหันหลังชนการแหวก ก้าวแล้วนิ่ง มือถือวางเท้าก่อนลูก ก้าวขวาพร้อมกัน เงินชูขึ้น ทอง เป็นของสง่าบัวบาน แทงมือลงอาโถง ได้เลิกงาม แต่แลกที่การฉายจีบไป ชี้ตะแคงตัวลูก จะชักโยงคว่ำจีบสองมือ ปาดหมุนกลับที่ คนมาดู เข้าหากัน การฟ้อนต่างคนต่างออก อีกข้างหนึ่งละครใน มิให้ผู้ใดสั่นมือซ้ายสั่นหน้าเบาๆ กวาดขวา มาเล่นสู้ไป หนึ่ง สอง สามหมดล้วนอลาม สองมือ แทงมือลง เลี้ยงหมอน เชิดชูก้าวแตกสวนกลับ ไหว้พระเกียรติเอ่ย รับท่าที่หนึ่ง เท้าลงวางหลัง หมดลากเท้ามาเปล่าลูก ผสมเท้าตัวตรง ยัดตัว แม่งามเข้าหากัน เชิดชี้เหมือนเป็นเทพธิดา กลาย ถวายกรสองมือ ลำเต้น ยิ่งกว่ามีหารหลัง ชี้ เว้นแต่ท้ายหันหน้ามาเจอกัน ลุงฟ้อนหาง ก้าวเรียงหมอนหน้ามองคู่ ยืดยุบหมุน รับท่าที่สองหันหลังชนกันสอดสร้อยหนึ่ง สอง ชูมือให้เท่ากันนะคะ ปะเลี้ยงหมอนเข้าหากัน ยัดตัว แทงมือออก มิ่งแมนเข้ามาเข้าหากัน แลกรุ่น ออนแอนเสย ประหนึ่งวาดขาลาหมุนตัว ไหล่เหลี่ยมก้าวเท้า คิ้วเป็นวงวาด ตึง หันข้าง เดี่ยวขา ล่อนลงถอนบิน ทอดมือ ยืดยุบมา ก้าวเท้าซ้ายปะเท้าขวา ลง ม้วนมือบนลักคอ ลง ม้วนมือบน หมดเอียงนิ่ง กระทบหนึ่ง สองค่อยๆเดินมือสามสี่เดินมือห้า หก เจ็ด แปดถัด สิบ สิบเอ็ดสิบส องมือออก สิบสี่เดินตุ๊บทิ้งหนึ่ง สอง สาม สี่ปาด หนึ่ง สอง สาม สี่ย่างเท้า หนึ่งสอดมือ สองดึงมือขึ้นสามออกมือ สี่เดิน หนึ่ง สอง สาม สี่ปาด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง มาหน้าตรงสามหมดสี่กระชายแขน หมดวาดแขน ลาพวงลูกหันหน้าหันหลัง ตั้งปลายแตะหนึ่งและที่ พลิกมือ สอง ดึงมือสอดสร้อยสาม สี่หันหลังชนกัน ห้า หมุน หก เก้า สอด ย้อนตัว แทงมือ ยืดยุบวิ่งเข้าเวที อ่าตบมือให้กับตัวเองหน่อยเก่งมาก